นี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม แก้ไขครับ ได้ปืนกระบอกงาม อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับ วันนี้มาให้เครดิตช่องไอดินกลิ่นลมอีกครั้งนะครับพานท้ายมาถึงแล้วนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จ เจ้านี้ส่งจริงล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ผมขอยืนยัน ท่านใดที่สั่งก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ อาจจะช้าหน่อย เพราะต้องรอตามคิว เจ้านี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
Run.
เฮ้ยของใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
พามาดูสถานที่ทำสถานที่ทำด้าม
test test ตรงนี้เลยใช่ไหม
อาวุธปืน
อันนี้อะไรครอบอยู่เนี่ย
มีมีลูกไม้
นี่โรงงานนี่หว่า
โอ้เพียบ
เอาชี้ดิชี้ดิตรงไหนที่ทำ เออ ชี้ให้ตำรวจดู
ใจกล้าครับว่าคนทำนี่เลยเหรอไม่กลัวใครมาเห็นเลยเหรอ
ผมก็มีเต็นท์บังอยู่นี่ไง
Game over.